สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nickymouth Channel คุณกำลังอยู่กับ Nicky และรายการ The Dark File อีกเช่นเคยนะครับ และ The Dark File จะมาพบกับคุณผู้ชมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ เพราะว่า The Dark File จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวลึกลับที่รอการพิสูจน์ เพราะเรื่องลึกลับเป็นเรื่องที่ทุกๆคนอยากรู้ และเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวแนวเรื่องลึกลับ เรื่องน่ากลัวเรื่องผีเนี่ยก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะครับ เพราะว่า The Dark File เนี่ยมีคอนเทนต์มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยครับ และสำหรับ อี พี นี้เนี่ยนิกจะไม่พูดพร่ำทำเพลง นิกจะไม่แบบอารัมภบทเยอะแยะครับ เพราะว่าเนื้อหาของวันนี้ดู อัดแน่นจริงๆ เออ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการที่จะหาข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงข้อมูลได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นิกก็จะแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว วันนี้นิกจะมาพูดแล้วก็มาเรียบเรียงข้อมูลในเรื่องของเสาปริศนา ซึ่งเป็นเสาโลหะที่เขาค้นพบครั้งแรกเนี่ยที่ utah ซึ่งเป็นพื้นที่ทะเลทรายนะครับที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้เสาตัวนี้นะครับ ไอ้เสาเขาเรียกว่าอะไรเสาต้นนี้นะครับ มันถูกสร้างขึ้นจากใครและถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ทุกๆอย่างยังคงเป็นปริศนาดำมืด และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เขาเจอเสาอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นที่สามแล้วนะครับ ที่เออบอกเลยดีไหมอ่ะเออบอกเลยก็ได้ เจอที่ California นะฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ย ให้เพื่อนๆติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ โอเค พร้อมแล้วเข้าไปดูคลิปกันได้เลย เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับวัตถุปริศนาชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ถูกค้นพบขึ้นที่ทะเลทราย utah นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐ utah ของสหรัฐอเมริกา ทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับวัตถุปริศนาชิ้นนี้ เพราะว่าไม่มีใครทราบถึงที่มาของมันนะครับ ว่าใครเป็นผู้ก่อตั้งวัตถุชิ้นนี้ขึ้น และวัตถุประสงค์ของการตั้งวัตถุชิ้นนี้เนี่ยมันตั้งขึ้นเพราะอะไร เสาโลหะต้นนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ภายใต้ชื่อว่า Utah Monolith
เสาโลหะปริศนานี้ถูกค้นพบโดยนักชีววิทยาของกองทรัพยากรสัตว์ป่า utah ครับ ในขณะที่เหล่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังบินออกสำรวจพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐ utah ซึ่งนักชีววิทยาคนหนึ่งได้เห็นวัตถุปริศนาชิ้นนี้เนี่ยตั้งอยู่บนพื้นทะเลทรายครับ และได้มีการโพสต์ภาพนี้ลงในอินสตาแกรมในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้แจ้งพิกัดที่แน่นอนของเสาโลหะปริศนานี้ว่าตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่
เรื่องราวของเสาปริศนานี้จึงเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางมากนะครับในโลกออนไลน์ แม้ว่าทางสหรัฐอเมริกาจะไม่เปิดเผยพิกัดของเสาต้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าเส้นทางที่จะเดินทางไป ที่พิกัดของเสาต้นนี้ตั้งอยู่นะครับ มันมีความยากลำบากมาก แล้วก็ห่างไกลมากเลยทีเดียว แต่ว่าก็มีใครหลาย ๆ คนครับ พยายามที่จะหาพิกัดที่แน่นอนของเสานี้ เพื่อที่จะเดินทางไปพิสูจน์ให้เห็นด้วยสายตาตัวเอง
และความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์เนี่ยก็สามารถเอาชนะทุกอุปสรรคครับ เมื่อมีสมาชิกของเว็บไซต์ Reddit ท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า ทิมสเลน ได้สืบค้นที่มาที่ไปของเสาปริศนานี้โดยใช้ Google Earth ครับ ในการเปรียบเทียบเส้นทางการบินของนักชีววิทยาที่ออกบินสำรวจ โดยพยายามสังเกตจากสภาพภูมิประเทศ หน้าผาแล้วก็การกัดเซาะของหุบเขา จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาค้นพบว่าเสาเนี้ยถูกติดตั้งไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันสิบห้า ถึงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก โดยที่พื้นที่รอบๆเนี่ยได้รับการเตรียมการสำหรับการติดตั้งไว้เป็นอย่างดีแล้ว ในที่สุดก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางเข้าไปถึงเสานี้จนได้ ทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็นักเดินทางที่ต้องการไปเซลฟี่ถ่ายรูปคู่กับเสาปริศนาต้นนี้ ยกตัวอย่างเช่น ช่องที่ใช้ชื่อว่า Justin B. McBride ซึ่งเพื่อนๆนะครับแล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูกันได้ที่ช่องของพี่เขาเลยนะครับ หรือแม้แต่รายการทีวีอย่าง Diesel Brother ก็ได้ไปเยี่ยมชมเสาปริศนานี้มาแล้วครับลักษณะของเสานี้เป็นเสาโลหะสูงทรงปริซึม สูงประมาณ เก้าจุดห้า ฟุต ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นหิน โดยแต่ละด้านเนี่ยมีความกว้างประมาณ ยี่สิบสาม นิ้ว เสาโลหะนี้นะครับได้รับการตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ใช่แม่เหล็กครับ และมันก็มีความยืดหยุ่นราวกับว่ามันทำจากแผ่นอลูมิเนียม โดยใช้น็อตยึดแผ่นโลหะทั้งสามด้านเข้าด้วยกัน และนอกจากนี้ยังมีการอุดรอยรั่วต่างๆด้วยซิลิคอน หรืออีพ็อกซี่ ซึ่งส่วนประกอบต่างๆของมันที่หาได้บนโลกของเราใบนี้เนี่ยนะครับทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่ามันไม่ใช่ฝีมือจากมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนอย่างแน่นอน
มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับจากนักศิลปะวิทยาของมหาวิทยาลัย utah ที่ชื่อว่าเวนดี้วิชเชอร์นะฮะ เธอได้บอกว่าเสาโลหะต้นนี้มันไม่สามารถที่จะปักลงไปในพื้นด้วยฝีมือแค่คนเพียงคนเดียวครับ แต่ว่าการที่จะทำเรื่องราวแบบนี้ได้เนี่ยมันน่าจะเกิดจากกลุ่มศิลปินนะครับที่ต้องการจะสร้างให้ผลงานตัวเองเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่รู้จักจากกลุ่มคนทั่วไป ซึ่งศิลปินที่ทำงานแนวนี้นะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นจอห์นแมคเครนเคนนะฮะเอ้ยนิกอ่านชื่อผิดเขาชื่อจอห์นแมคแครกเคน
ศิลปินคนนี้เนี่ยเขาก็มีความเชื่อแล้วก็ความชอบส่วนตัวเกี่ยวกับการมีอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาว แล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกับ Utah Monolith แต่ความเชื่อว่าเสาโลหะนี้เนี่ยเป็นผลงานของจอห์นก็ต้องถูกหักล้างไปครับ เมื่อเปรียบเทียบช่วงเวลาที่เสาเนี้ยถูกค้นพบในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก แต่ศิลปินอย่างจอห์นเนี่ยเขาได้เสียชีวิตลงในปี สองพันสิบเอ็ด ครับและแม้แต่ว่าจะมีการอ้างอิงถึงผู้สร้างภาพยนตร์ว่าเสาเนี้ยถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตหรือโปรโมทภาพยนตร์หรือเปล่า คณะกรรมาธิการภาพยนตร์ของ utah ก็ได้ออกมาปฏิเสธอย่างเรียบร้อยแล้วครับว่าเสาเนี้ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการผลิตภาพยนตร์อย่างแน่นอนครับ
ท่ามกลางข้อสงสัยและปริศนาต่างๆที่ยังดูเหมือนว่ามันจะยังดำมืดอยู่นั้น ในท้ายที่สุดแล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ ทาง ดี พี เอส เขาก็ได้รับรายงานว่า เสาต้นนี้ได้ถูกรื้อถอนออกไปแล้วเรียบร้อยครับ โดยมีพยานเห็นรถบรรทุกนะครับบรรทุกสิ่งของบางอย่างวิ่งออกจากพื้นที่ดังกล่าว
เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นที่น่าสนใจของคนทั่วไปเนี่ยแต่ว่าทางด้านหน่วยงาน บี แอล เอ็ม หรือว่าที่ย่อมาจาก Bureau of Land Management ของทางรัฐ Utah ก็ได้ออกมาแถลงว่า พวกเขาเนี่ยจะไม่สืบสวนในด้านอาชญากรรมเกี่ยวกับกรณีการเคลื่อนย้ายออกของเสาโลหะปริศนา เนื่องจากว่ามันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล
หลายๆ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเสาต้นนี้ถูกเคลื่อนย้ายโดยใครแล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่ไหน วันนี้นิกและ The Dark File มีคำตอบให้ครับ
คลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์ในวันที่ สอง เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ครับ ซึ่งเจ้าของช่องก็คือซิลวาน คริสเตนเซนหรือใช้ชื่อของช่องว่า มิสเตอร์ Slackline เขาได้ให้ข้อมูลว่าเขาแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยได้ทำการรื้อถอนเสานี้ออกไปในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ในเวลาประมาณ ยี่สิบจุดสามศูนย์ น เนื่องจากว่าหลังจากที่เรื่องราวของเสานี้ถูกเผยแพร่ออกไป มันมีนักท่องเที่ยวแล้วก็นักผจญภัยต่างๆเนี่ยเดินทางเข้ามาเพื่อเยี่ยมชมเสานี้ด้วยตาตัวเอง เป็นผลทำให้พื้นที่ธรรมชาติในบริเวณที่ยังไม่พร้อมที่จะรับผู้คนเหล่านี้เกิดความเสียหาย หลายๆ คนเดินทางมาโดยการขับรถ หรือแม้กระทั่งบินมายังทะเลทรายแห่งนี้ และทำในสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างเช่น การปัสสาวะและการอุจจาระ ซึ่งเขาในฐานะไกด์ท้องถิ่นจึงทำการเคลื่อนย้ายเสานี้ออกไปเพื่อตัดปัญหานั้นครับ
แหมเรื่องราวเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะจบลงแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้จบลงง่ายอย่างนั้นครับ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มีรายงานถึงการค้นพบเสาอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ประเทศโรมาเนียครับ อยู่ที่เมืองเพียทรานิมนะฮะ ซึ่งนิกไม่แน่ใจว่านิกอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ ซึ่งมันอยู่ใกล้กับป้อมปราการโปรโตรดาวาดาเชียน ซึ่งเขาบอกว่าเสาโลหะนี้นะครับ มันถูกตั้งขึ้นอย่างผิดกฎหมาย แล้วก็ในขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนจากเจ้าหน้าที่รัฐครับ
ในกรณีของเสาโลหะที่โรมานีนี้เนี่ยจริงๆแล้วถูกค้นพบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนที่เสาปริศนาที่ utah จะหายไปครับ แล้วก็เสาที่โรมาเนียจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูกันดีๆแล้ว มันไม่ได้เหมือนกับเสาที่ utah เลยเสียทีเดียวครับ มันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน แล้วก็ได้หายไปในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีการรายงานระบุว่ามีชาวบ้านเห็นแสงปริศนาที่ส่องขึ้นจากจุดที่เสาตั้งอยู่ ซึ่งในทีแรกชาวบ้านเขาก็คิดว่าเป็นแสงที่มาจากรถ แต่ว่าแสงนั้นเนี่ยมันดันกลับส่องขึ้นไปบนฟ้าครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยเสาก็ได้หายไปเหลือไว้แค่ร่องรอยบนพื้นหิมะเท่านั้นเอง โดยมีแนวโน้มว่าเสาที่โรมาเนียอาจเกิดจากช่างเชื่อมท้องถิ่นที่อาจเป็นผู้ติดตั้งเสาดังกล่าว ซึ่งก็ยังไม่ทราบตัวบุคคลแล้วก็วัตถุประสงค์ที่แน่นอนนะครับว่าทำขึ้นมาทำไม
และล่าสุดครับข้อมูลเมื่อเช้านี้นะครับเขาบอกว่ามีการค้นพบเสาประหลาดนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามครับผมที่ยอดเขาพายเมาเทนนะฮะซึ่งตั้งอยู่ในเอทัสคาเดโรนะฮะของรัฐ California
เรื่องราวนี้ถูกทวิตลงใน Twitter ของผู้ใช้ที่ชื่อคอนเนอร์ อาเลน โดยเขาได้กล่าวว่าเสานี้ถูกค้นพบในเช้าวันพุธที่ยอดเขาพายเมาเทนของเอทัสคาเดโร โดยมีนักปีนเขาแล้วก็ผู้สนใจจำนวนมากเดินทางมายังไพน์เมาเทนเพื่อดูเสาลึกลับนี้ ลักษณะของเสาปริศนาที่ไพน์เมาเทนนั้นมีความคล้ายคลึงกับเสาที่ utah มากครับ ก็คือมีความสูงที่ประมาณ สิบ ฟุต ทำจากแผ่นอลูมิเนียม สาม แผ่นประกบกัน โดยดูเหมือนว่าจะมีความกลวงอยู่ข้างใน แต่ว่าเสาที่ไพน์เมาเทนไม่ได้ถูกยึดติดอยู่กับพื้นเหมือนเสาที่ utah ครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีความเสี่ยงที่จะล้มลงไปหากถูกกระแทกแรงๆ นักปีนเขาหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเสาที่ปรากฏอยู่บนไพน์เมาเทนอาจจะเป็นต้นเดียวกันกับที่ปรากฏอยู่ที่ utah หรือไม่ แต่จากการพิจารณาโดยละเอียดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเสาทั้งสองต้นมีความต่างกันเล็กน้อยครับในเรื่องของความสูงที่ต่างกันหนึ่งฟุต แล้วก็เสาที่ utah เนี่ยทำจากโลหะที่มีความหนากว่านิดหน่อยครับ
ขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่มีรายงานนะครับว่าไอ้เสาขนาดหนึ่งร้อยปอนด์นี้นะครับมันขึ้นไปอยู่บนยอดเขานี้ได้ยังไงทั้งๆที่มีนักปีนเขานะครับพยายามปีนเขาขึ้นไปนะครับทุกๆวันเลยไม่ว่าจะขึ้นไปเที่ยวหรือว่าขึ้นไปทำอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ไม่มีรายงานนะครับว่ามีการพบเห็นการขนย้ายเสาเนี้ยขึ้นไปติดตั้งบนยอดเขาไพน์เมาเทนครับยังไงก็แล้วแต่ครับเสาที่มันตั้งอยู่บนไพน์เมาเทนเนี่ยมันไม่ได้ถูกยึดติดลงไปในพื้นนะครับแต่ว่ามันตั้งแบบลอยๆอยู่บนพื้นเนี่ยทางเจ้าของสถานที่นะครับเขาก็แสดงถึงความเป็นห่วงนะครับกับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักปีนเขานะครับเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดเข้าไปใกล้ๆมากๆหรือว่าเสาเนี่ยมันได้รับการกระแทกเนี่ยมันอาจจะล้มลงแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวได้รับการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยออกมาเตือนภัยกับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักปีนเขานะครับว่าไม่ให้เข้าไปใกล้ในบริเวณที่เสาต้นนี้มันตั้งอยู่มากนักครับ
เรื่องราวของเสาโลหะปริศนาที่ตั้งอยู่ใน utah Romania แล้วก็ที่ไพน์เมาเทนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่โซเชียลให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ได้ครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เคยมีรายงานการพบวัตถุประหลาดในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วครับ ที่ดาวบริวารของดาวอังคารที่เรียกว่าโฟบอส ซึ่งเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาในปี สองพันสิบหก เขาพบเสาหินที่มีความสูงประมาณ เก้าสิบ เมตรครับ ตั้งตระหง่านอยู่บนบริเวณพื้นที่รกร้างว่างเปล่าของดาวโฟบอส ดาวบริวารของดาวอังคาร ถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้จะไม่ได้รับความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์มากนัก เนื่องจากเสาลักษณะนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จากแรงกัดเซาะทางธรรมชาติ หรือพายุที่พัดพายอดเขาหรือว่าเนินหินต่างๆบนดาวดวงนั้นจนกลายเป็นเสาหรือวัตถุรูปทรงแปลกๆ สวนทางกับทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับอารยธรรมของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งถ้าหากว่าเราจะเชื่อมโยงว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ต่างดาวจริงๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีเค้าอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของ utah เองเนี่ยก็เคยมีรายงานเกี่ยวกับการค้นพบวัตถุบินลึกลับในเขตของ utah มาแล้ว
ก็ถือว่าเรื่องราวของเสาโลหะปริศนานี้นะครับก็เป็นที่น่าสนใจแล้วก็มีความเคลื่อนไหวมีการอัปเดตอยู่แทบทุกวันเลยนะครับและไม่ว่ามันจะถูกตั้งมาด้วยวัตถุประสงค์ใดหรือว่าใครเป็นผู้ติดตั้งเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าติดตามมากทีเดียวแต่ว่านี้อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันติดตามนะครับแล้วก็วิเคราะห์จากทัศนคติของตัวเองแล้วก็คิดดูว่าเสาเนี้ยมันน่าจะตั้งมาจากใครหรือว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ สิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพียงแค่กลุ่มศิลปินกลุ่มหนึ่งหรืออาจจะเป็นแค่ใครสักคนที่เขาต้องการจะสร้างสถานการณ์เพื่อดึงดูดความสนใจอะไรบางอย่างหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยครับสำหรับในวันนี้เนี่ย The Dark File ก็คงจะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าข้อมูลบางอย่างที่นิกได้เล่าไปมันผิดพลาดประการใดก็คงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่มีคอมเมนต์หรือว่าใครที่คิดว่าเสาเนี่ยมันถูกสร้างมาเพราะอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเล่าแลกเปลี่ยนกันได้ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยนิกคงต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่กับความน่าสนใจในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ <laughs> ซินเวสเตอร์ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ